สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ channel ในสวนน้อยๆปลูกร้อยอย่างทำกินทำขายบ้านๆนะครับ แต่ก็ท่องเที่ยวบ้านๆนะครับกับ YouTube จ๊ะเอ๋ channel แต่ส่วนใหญ่จะทำสวนนะครับแล้วก็ทำกินทำขายนะครับผม วันนี้เราก็จะมาแชร์ประสบการณ์นะครับในการไล่แมลงนะครับผมด้วย กาแฟดำนะครับว่า ได้ผล นะได้ผลไหมนะครับผม จริงๆแล้วผมก็ ปลูกนะครับแล้วก็ ใช้ผงกาแฟเนี่ยในการไล่แมลงนะครับ ก็ได้นะครับไม่ว่ามดจะเข้ามานะครับผมในกระถางนะครับมาทำรังนะครับ เนี่ยนะครับ เวลาผม ใช้ดินนะครับในการปลูกต้นไม้นะครับมดบางทีก็จะมาแทรกนะครับมด ขนไข่ขนอะไรมาทำรังแบบเนี้ยเราก็จะเอามาราดรดนะครับซึ่งมดเขาหนีนะครับผมเพราะว่า คาเฟอีนในเนี่ยครับในกาแฟเนี่ยนะครับผม แต่ก็ต้องมีความเข้มข้นนะครับในระดับหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้มากๆนะ ต้นไม้ใบไม้ของเราก็อาจจะสีเพี้ยนๆไปนะครับผมแต่เราก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับผมแต่ก็ น่าจะไม่ค่อยนิยมกันเท่าไหร่นักนะครับผม สำหรับพืชกินใบไม้กินผลพืชผักสวนครัวนะครับผมก็ใช้ฉีดพ่นได้นะครับ ในการไล่นะครับผมแต่ก็ความเข้มข้นนั้นก็ต้องเพียงพอนะครับผมแต่ความจริงแล้ว1-2 ช้อนกาแฟน้ำ10 ลิตรน้ำ10 ลิตรเนี่ยมันก็จะประมาณ ความเข้มข้นน่าจะไม่พอเพียงที่จะไล่นะครับผมหรือไล่ได้ก็ไม่นานแล้วก็กลับมาอีกนะครับผมท่านผู้ชมล่ะครับเป็นอย่างไรบ้างเวลาใช้ผงกาแฟนะครับมีประสิทธิภาพมากน้อยขนาดไหน สำหรับจ๊ะเอ๋ channel นะครับก็ ทดลองใช้เพราะว่าเคยเห็นนะครับจาก หลายๆท่านนะครับที่ได้มาแชร์ประสบการณ์ในการ ทำสวนนะครับแล้วก็ทำเกษตรแบบพอเพียงแบบอินทรีย์แบบเนี้ยคือเราไม่ต้องการที่จะไปใช้สารเคมีนะครับผมก็เลยจะ ผงกาแฟเนี่ยมันสามารถแบบว่าเราทานได้ด้วยนะครับแล้วก็สามารถไล่แมลงได้นะครับผมจริงๆแต่มันก็ต้องใช้ความเข้มข้นอย่างมากเลยนะครับแต่ซึ่งความเข้มข้นของผงกาแฟเนี่ยถ้าปริมาณมากไปนะครับมาฉีดพ่นตามใบและดอกนะครับของต้นไม้เนี่ย มันก็จะมีความไม่ค่อยโอเคนะครับผม ใบอาจจะร่วงดอกอาจจะหล่นอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเราใช้ในปริมาณที่เหมาะสมนะครับผม ท่านผู้ชมนะครับสามารถคอมเมนต์ได้นะครับผมในใต้คลิปนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับโอเคไหมนะครับผม ถามว่าไล่ได้ไหม ก็มีส่วนนะครับผมแต่ว่าแมลงก็จะกลับมาใหม่นะไม่ได้เป็นการทำลายหรือไม่ได้เป็นการฆ่าแมลงนั่นเองนะครับผม ก็ต้องขอบคุณนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาคอมเมนต์นะครับมาแชร์ประสบการณ์นะครับผมแต่ถามว่าไล่ได้ไหมผมเคยไล่นะครับผมก็ไล่ได้นะครับ สามารถไล่ได้นะครับผมแต่แมลงก็จะกลับมาอีกผมก็จะใช้ราดรดนะครับ ในต้นพืชผักนะครับแล้วก็ จะมี ไม้นะครับไม้มงคลด้วยนะครับ ไม้มงคลไม้ดอกไม้ประดับนะครับก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับผมนี่นะครับ บอนสีนอกตู้นะครับแมลงชอบมากวนนะครับแต่ว่าเราต้อง ฉีดพ่นบ่อยๆนะครับราดรดบ่อยๆนะครับในการ ไล่นะครับแมลงให้กับต้นไม้นะครับผมซึ่งอาจจะส่งผลเสียนั่นเองก็คือ <laughs> ใบนะครับสีใบอาจจะมีความผิดเพี้ยนไปนั่นเองนะครับ ขอขอบคุณท่านผู้ชมนะครับที่น่ารักทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ channel นะครับ ในสวนน้อยๆปลูกร้อยอย่างทำกินทำขายบ้านๆท่องเที่ยวบ้านกับจ๊ะเอ๋ channel นะครับอย่าลืมคอมเมนต์มานะครับว่าเนี่ยกาแฟนะครับที่เรา กินเนี่ยสามารถไล่แมลงได้ดี หรือไม่นะครับผมมีผลอย่างไรนะครับโชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ